นะครับ อันนี้ลูกค้าส่งเครื่องมาขายนะครับ จากกรุงเทพเนี่ยครับ ลูกค้าไม่มีเวลานัดรับนะครับ ก็เลยส่งแฟลชมาครับ ส่งมาขายนะครับ ส่งมาเมื่อวานนะครับ ถึงวันนี้เลยนะครับ ท่านไหนอยากส่งก็รีบส่งมานะครับ เดี๋ยวว่ามันจะติดหยุดยาวครับ ติดสงกรานต์นะครับ <coughs> เพจปิดวันที่ 13 ถึง 15 นะครับ ถ้าท่านไหนอยากขายก็ยังมีเวลาอยู่นะครับ ส่งมาวันนี้ได้อีก เหลือเวลาอีก 3 วันนะครับ 2 วันนะครับ ผมก็จะเช็คเครื่องเลยนะครับ อยากขายรุ่นไหนก็ทักมาสอบถามราคาได้นะครับ มาดูเครื่องกันเลยครับ กล่องของ Oppo นะครับ แต่เครื่องเป็นของ Samsung นะครับ Samsung เดี๋ยวมาดูเครื่องกันเลยครับ จอมีรอยนะครับ จอมันเช็ดไม่ออกครับ แบตน่าจะหมด ผมต้องชาร์จแบตก่อนครับ โอเคครับ